สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกภาษาอังกฤษพื้นฐาน เล่มเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ เปิดไปหน้าที่ 8 หน้าที่ 8 ดูคำสั่ง โยงเส้นจับคู่ภาพกับตัวอักษรที่สัมพันธ์กันแล้วฝึกออกเสียง เรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะลูก คำศัพท์ตัวแรก จระเข้ใช่ไหมคะ คำศัพท์ว่าอะไรเอ่ย A alligator ต่อไป กลองใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษว่าไง ศัพท์ว่าไง D drum ต่อไป วัวใช่ไหมคะ C ตัวแรกใช่ไหมคะ cow ต่อไปภาพอะไรเอ่ย ลูกฟุตบอล ก็ B นะคะ ball ทีนี้เรามาอ่านอักษรด้านล่างนะคะ ตัวแรกคือ A B C D ต่อไปเรามาโยงเส้นอักษรที่สัมพันธ์กันนะลูก ตัวแรกใช่ไหมคะ จระเข้อักษรเริ่มต้นเป็นตัวอะไรเอ่ย A ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องเอาดินสอโยงเส้นนะคะ ลากลงมาหาซิ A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  อันไหนสัมพันธ์กันเอ่ย อักษรตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมเด็กๆก็ลากมาต่อไป D เรามาดูสิคะ นี่อักษรตัวแรกเป็นตัว D ใช่ไหมคะ สัมพันธ์กันกับตัวอักษรข้างล่างตัวไหนนี่ใช่ไหมปรื๊ดลากลงมาเลย ต่อไป C เราก็มาหาซิอักษรตัว C ข้างล่างสัมพันธ์กันกับตัวไหนลากลงมา ต่อไปตัวสุดท้าย B ball นะคะ B เราลองมาดูซิ B อยู่ไหน นี่ลากลงมา แต่คุณครูไม่ได้ลากให้เด็กๆดูนะลูกนะ เด็กๆต้องลากเองนะคะ คุณครูอธิบายให้เด็กๆฟัง เด็กๆทำได้ไหมคะทำได้ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ